อ่า ตียุทธนะเจ้ากันนะมึง อ่าเอาตามพิธีกรเอาถอดแว่นก่อนถอดแว่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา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  เอาถอดแว่นก่อน
เอ๊ะใครเป็นพิธีกรเหรอ
เออ ไม่เบอร์ไม่เป็นไร
กลับแล้ว
ไม่เอา เออ ได้เบอร์แล้วเรา
แล้วไหนกล่องเล่นหนูอ่ะหนูก็อยากได้กล่องเล่นนะ
เอาดิดิของไปของเอาของเล่น
ลูกเกลือ
เออลูกเกลือ
ไปปัดไปปัดเป็ด หายไปเป็นเป้งเลย ไป หมด เว้นเว้นหมองเกลี้ยงเลย
ข้ามไปแล้ว
ไหนอ่ะฝั่งนู้นไม่โดนตีใช่ไหม
อ่า
นกหวีดมั่วแล้วนกหวีดศูนย์หมดอ่ะ จองจอง
ไป
ต้องไปบอลไปเลยต้องไปบอลไปเลย จองไอ้บอลไปไป
เอาไปมือเอาก่อนเดิม
เอาคนเดิมใช่ไหม แต่แก้แค้นเลยกู เตะหนักหนัก